ตัวนี้เป็นกระจกบานเก่านะครับที่ใช้งานมาเกิน 30 ปีแล้วจะวางทิ้งไว้ก็รู้สึกเสียดายนะแล้วก็ไม่อยากไปซื้อของใหม่ด้วยครับพอไปดูของใหม่ครับกระจกบานขนาดนี้นะครับราคาเนี่ยผมบอกว่า ประมาณ 1,000 ถึง 2,000 เลยนะบางรุ่นนะครับหรือว่าดูแบบสวยๆหน่อยเนี่ย ไป 2,000 กว่า 3,000 ก็มีนะครับดังนั้นผมก็เลยตัดสินใจใช้เป็นกระจกบานเก่านี่แหละครับ ส่วนวิธีการติดตั้งตัวนี้จะไม่ยากนะครับเพราะเขาไม่ได้เป็นระบบแขวนอะไรที่ผนังตรงนี้เขาจะใช้การยึดด้วยสกรู 4 จุดเลยนะครับเราก็เจาะตำแหน่ง ให้ตรงนะครับทั้ง 4 จุดใส่พุกเข้าไปแล้วก็สามารถเอากระจกเนี่ยเข้าไปติดตั้ง ได้เลยนะครับ ตัวกระจกนะครับอาจจะดูไม่ค่อยทันสมัยเท่าไหร่นะครับแต่ ผมติดเสร็จแล้วเนี่ยภาพรวมก็ถือว่าใช้งานได้ดีเลยนะครับโอเคเลยนะเพราะว่าขนาดของเขามีขนาดใหญ่แต่บริเวณกรอบเนี่ยมันอาจจะไม่เข้ากับพวกคิ้วของเคาน์เตอร์กระเบื้องอะไรสักเท่าไหร่นะครับ ส่วนที่เป็นคราบตรงนี้นะครับเราก็สามารถใช้น้ำยาเช็ดกระจกนะครับฉีดแล้วก็เช็ดด้วยตัวกระดาษหนังสือพิมพ์นะครับก็จะช่วยขจัด คราบที่ติดอยู่นะครับให้กลับมาใสสะอาดสวยงามได้เหมือนเดิมนะครับแต่ว่ามันจะมีบริเวณมุมขวาล่างนะครับตรงนั้นนะไม่สามารถเช็ดออกได้นะมันเป็นคราบฝังลึกเลยนะครับตรงนี้ผมก็ยังหาวิธี การที่จะแก้ไขอยู่นะครับ นี่นะครับเราก็จะได้กระจกบานใหญ่ๆมาใช้งานในห้องน้ำลักษณะแบบนี้แล้วนะครับเอาของเก่ามาใช้ให้เกิดประโยชน์นะครับ